สวัสดีครับ
พี่กับน้องหวัดดีครับตอนเย็นครับ
เข้ามาเข้ามาที่เดินสองขัน
ไอ้ไปใส่มาไอ้คิ้วไปใส่มา
ไปเล่น
ไปเล่นกับไผครับ
กับเพื่อน
ไอ้คิ้วไปเล่นกับเพื่อนมา
มาที่รถกันมาที่รถ
น้องเด้น้องมาชวนน้องชวนขี่รถบักลาไปเอาจักรยานบักลามาไปพาน้องขี่จับจับ
แม่แม่
เอารถนี่ไปเขาจอดวินไว้
ยันมา
เอารถไปจอดวินไว้ เออเอาไว้หันเราไว้หันจอดไว้หัน
รถที่ แม่รถที่พ่อรถคันลูก
ว้าวบ่ว้าวเจ้าสิฮู้ติ
ให้รถที่แม่
แม่เขาเว้าหยังกันแม่ <laughs> พอเงี้ยขับรถหัวรอจน ซักดินพุ่นแล้วตานี่
แม่รถย่อ
จ้า
รถย่อรถย่อรถย่อ
มึงจะว่ามึงบอกว่า จะว่าดูหลาย นางอย่างไรมึงก็ว่า
<laughs>
ย่อเอาเอาเด็กรถดาวขึ้นมาเด็กรถดาวขึ้นมาตาตา
แม่คุณแม่ไปใส่แม่คุณแม่ลงไปใส่
เข้ามาเปลี่ยนกัน มาเปลี่ยนคุณหมอ เดี๋ยวคุณหมอ
ไม่เป็นไร
พอตะเขาถ่ายรูปแค่ แม่ ไทยไทยชิปปะนะ <laughs> ยายนั่นหัว
ดูหาหมอกับลังนะ
ไปหาหมอเตี่ย
ดูหาหมอ
โอ้รถไปหาหมอรถรถเป็นหยังคือไปหาหมอ
รถชวนลม ดูหาหมอกลับมา ไอ้ก็คือรถหมอแม่ แม่ขายังเครื่องคุณมากเลย
โอ้ยเจ้าของถีบบ่ถึงเนาะหางเนาะลูก
เมื่อไปกินขนมนะพี่จีไป พี่จีซื้อขนมมาไป
พุ่น
เข็ม
บ่มีดอดว่าซั่น
ขนม
พี่ตีบ่ได้ซื้อขนมมา
โออีซีไป
รถไอ้ก็รถลมแม่พิมพ์ เอ๊ะไม่อยากจะเป็นหมอไอ้ก็รถลม
ขี่ดีๆไอ้เคี้ยวพาน้องขี่ดีๆ
พี่พี่มาก็ลมแม่
มีพิมพ์เหรอ
พวกเจ้าแล้วมอไซค์ไปถอยหน้าถอยหลัง
อายุสี่วะ
พี่มาจะทำตาลม
เคี้ยวมาพี่ลูกเคี้ยวมาพี่
แม่นโพดเหรอ
เคี้ยวเอาไม้กวาดออกหน่อยสิเคี้ยว
ไว้กี่ด้ามไว้เหรอ
เอาไม้กวาดออกหน่อย
แต่มันมีส่วนพี่น้อง
พี่มาทำตาลมแม่
พี่น้องมันมันก็ตามพี่น้อง
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว เออมึงมาเจ็บแล้วเนี่ยบักทับขามามึงไป ร้อนแล้วเดี๋ยววันนี้ไม่ให้ตายหนีได้น่ะ
อ้าว ไอ้จักรยานลมน้องบอกใส่ยาแล้วลุกขึ้น
โอ้หนอ
โอ้ยกำลังหอน
เป็นหุ่นหมอหนูไปกับโลก พี่ด่ากันลมนะ อ้าว วีโอ
ไอ้ไปซอยน้องไอ้ไปซอยน้อง
วีโอ วีโอวีโอ
โอ้ เอ๊ะ
เก็บตรงไหนเก็บตรงไหน
ใส่ยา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 
เชียง สยาแล้วโอ๊ย เราลุกขึ้น ลุกขึ้น หนึ่งยิ้มตับหนึ่งสองสามสี่
เออ
เติม นี่แหละเป็นคุณหมอสร้างทานลมเนี่ย นี่สาระคุณหมอวะ
โอ้ยน้องจักรยานล้มอีกแล้วเอาคืนเอาคืนใส่ยาใส่ยาใส่ยา
เก็บตรงไหนลุกขึ้นเร็ว
ใส่ยาใส่ยาแล้วแล้วใส่ยาให้น้องใส่ยาให้น้องใส่ยาให้น้อง
ตรงไหน เชียงเชียง เออไม่อยากขับขี่จักรยานว่ะ
อืม
มีความคิด ยูกิโลทานี่บ่ แม่นมากินปลา โลก ไอ้เชี่ยวไปใส่
คิ้วมันถ่ายรูปกับน้องกันคิ้ว
เห็นว่าสุภาพอีหลังหอยแข้งอันมุ้ยไหมแม่
เออ
น้ำจิ้มกระปุกนึงความเต็ม เต็มพื้น
คิ้วมาถ่ายรูปกับน้องก่อนมาเอาน้องขึ้นเร็ว
โววีโววีโวโวโว
เอาน้องขึ้นเร็วน้องขึ้นก่อนน้องขึ้นก่อน
โวโว ความเต็มพื้นมายังพ่อเนี่ยเหรอ
มันจะได้รู้จักว่ามุ้ย
ลุกขึ้นเร็ว
มันว่า
เอารถไปชวน
บ่แม่นพี่น้องเว้ยบ่แม่นพี่น้องผัวมัน
เอาเอามาถ่ายรูปคิ้ว มายืนกับน้องสิ มันนั่งกับน้องเออมานั่งกับน้อง นั่งลง
ไป
ยกขึ้นนั่งสิ
เยี่ยม
กตีตัวนี้ก็รับติดต่อ
บายบายด้วย
บ๊ายบาย
บาย